ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาพูดถึงเรื่องของหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์กันนะครับ ซึ่งทางเราก็ไม่ได้อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์มาพักใหญ่ ๆ แล้วเหมือนกัน และหนึ่งค่ายสุดฮอตอย่าง Tesla นะครับ ก็มีการอัพไว้ว่าสำหรับ Optimus Gen 2 มีแผนจะนำมาทำงานแทนที่มนุษย์ โดยเป็นงานที่มนุษย์ไม่อยากทำซึ่งอาจจะมีการวางแผนจำหน่ายนะครับในปี 2027 โดยคาดการราคาไว้ที่ตัวละ 20,000 เหรียญหรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 750,000 บาท เพื่อนๆเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้